มันจะมีช่วงที่ดนตรีมันหยุด ไอ้ช่วงที่หยุดนั่นน่ะ คือช่วงชีวิตผมตอนนี้ คือความเงียบ คือความว่าง คือช่องว่างระหว่างโน้ต จริงๆความเงียบเนี่ยมันทรงพลังมาก ไอ้ความว่างเปล่าเนี่ยจริงๆมันเพราะนะ บางครั้งเรามาฟังความเงียบเนี่ยมันเป็นเสียงที่เพราะที่สุดและจริงที่สุด และอมตะที่สุด
NewHeartNewWorld โลกเปลี่ยนไปเมื่อใจเปลี่ยนแปลง
ก็ดนตรีมันเป็นส่วนผสมของชีวิตผมตั้งแต่เราเล็กๆแล้ว ผมเล่นเปียโนตั้งแต่แบบ 4-5 ขวบแล้ว แล้วแม่ก็ซื้อคีย์บอร์ดแคสซิโอตัวเล็ก ซึ่งยังอยู่ทุกวันนี้ แล้วก็มันมีมนต์เสน่ห์พิเศษ ผมจำได้ว่าตอนเล็กๆเนี่ยผมดูหนังอย่าง Top Gun RoboCop หรือ Star Wars เนี่ยผมดูเสร็จผมมานั่งที่คีย์บอร์ด แล้วผมสามารถที่จะเล่นเมโลดี้ซาวด์แทร็กได้ทันทีเลย พวกนี้มันเหมือนมันออกมาโดยธรรมชาติ แล้วเราชอบ vibration เสียงสั่นสะเทือนของเสียงเพลงที่มันออกมา เริ่มหลงไหลแล้วเริ่ม ชอบดนตรีตั้งแต่เล็กๆ แต่ว่ามาเอาจริงเอาจังมามุ่งมั่น อยากจะ สร้างวงดนตรีที่มีชื่อเสียงตอนอายุ 16 ครับ ช่วงนั้นผมไปเรียน high school ที่อเมริกา ช่วงนั้นเราก็ชอบ ฟังเพลงร็อก ฟังเพลง alternative ฟังเพลง heavy metal hard rock เข้ามาในชีวิต หลังจากสมมติ 12 13 เราฟังป๊อปอะไรเงี้ย พวกไมเคิลแจ็กสันพวกอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมี phase ของความเป็นเด็กผู้ชายหรือวัยรุ่นในช่วงนั้นที่เรา เริ่มหันมาฟังอะไรที่มันดิบๆ อย่างเพลงร็อกอะไรเงี้ยเราชอบมากๆ ก็ช่วงที่อยู่ high school ผมใช้ชีวิตอยู่กับคุณย่า อยู่กันสองคน แล้วก็ช่วงนั้นคุณย่าไม่สบายครับ คุณย่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็ ในความเป็นวัยรุ่นกับ ความเป็นคุณย่า generation gap มันห่างกันมาก มันถึงมี conflict กันค่อนข้างเยอะในเรื่องวัฒนธรรม ในเรื่อง culture เราก็ย้อมผมแดงจัดโกนหัวข้างใต้เป็นแบบสไตล์พังเลย คุณย่าก็แบบไทยจ๋าเลยแบบ เห็นเราตั้งแต่เล็กๆ จริงๆ คนแรกเลยที่ทำให้ผม หลงรักเสียงเพลงคือคุณย่า คุณย่าเปรมเนี่ยครับผม ตอนเด็กๆ พอพ่อแม่ไปทำงาน คุณย่าก็จะ babysit เวลาผมร้องไห้ ย่าก็จะอุ้มผมแล้วก็ตีตูดผมแล้วก็เคาะจังหวะ จำได้เสียงนี้อยู่ในหัวจนถึงทุกวันนี้ ตาอะจึงจึงตาอะจึงจึง ตาอะจึงจึงตาอะจึงจึง ตีก้นและร้องเพลงตามจังหวะ beatbox รุ่นแรกของโลกก็ได้ก็คือ ทำให้ผมแบบ นิ่ง เงียบ หลับสบายและมีความสุข เพราะคุณย่าเปรม ทีนี้เนี่ยพอผมเริ่มทำวงกับเพื่อนฝรั่ง ที่อเมริกาช่วง 15-16 เริ่มเขียนเพลงแรก ชื่อเพลง Darling เพลง Fly เนี่ย เราก็เริ่มมีคนรู้จักในเมืองของเราได้ไปเล่นเป็นวงเปิดให้กับวงดังในอเมริกา ชื่อวง The Go-Go's เป็นวงผู้หญิงซึ่งก็เป็น step ที่ค่อนข้าง สร้างความมั่นใจและความภูมิใจให้กับเราในฐานะ นักดนตรีใหม่นะครับผม ทีนี้เนี่ย ไอ้สมาชิกล่าสุดที่เรารวมฟอร์มวงกันตอนอายุ 16 เนี่ย เราทำเพลงกันมาละ 3-4 เพลงมีโชว์ มีเล่นตามบ้านเพื่อนหลังบ้านบ้าง งาน prom งาน เขาเรียกว่า homecoming งานเต้นรำใน high school เหมือนที่เราเห็นในหนัง วงผมก็ได้เล่น มาถึงจุดที่เราจะต้องหาชื่อวง หานิยามสำหรับวง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ บางครั้งการแต่ง ชื่อวงอ่ะยากกว่าการแต่งเพลงอีก ทีนี้เนี่ยช่วงนั้นก็มา อยู่ในช่วงเวลาเดียวกับที่คุณย่าไม่สบายมากๆ แล้วก็คุณย่า ก็จากผมไป คุณย่าเสียชีวิต ตอนที่กำลังทำวงอยู่พอดี ก็เป็นการสูญเสียครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึกว่า มันสะเทือนใจ คนที่เรารักมากๆ คนที่อยู่ใกล้ชิด คนในครอบครัวเราจากไป เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมยังไม่เคยพบกับการจากลา หรือการตายของคนที่อยู่ใกล้ชิด คุณย่าเป็นคนแรก ที่จากผมไปต่อหน้าต่อตา คืนที่คุณย่าเสีย ครอบครัวก็ยืน ล้อมมาอยู่ ข้างๆคุณย่า ที่อเมริกานะคะ แล้วก็ทุกคนก็กราบลา แล้วก็จังหวะ ที่ผมไปก้มกราบคุณย่าแล้วกอดคุณย่าก็เป็น moment สุดท้าย ที่คุณย่า หายใจเป็นครั้งสุดท้าย แล้ว ก็เสียชีวิตตอนที่ผมกอดอยู่ ผม มันช็อตไปหมด มันนิ่งไปหมดเลยนะครับ เราก็ร้องไห้กัน แล้วก็ผมก็ออกไปหลังบ้าน แล้วก็ มองไปที่ท้องฟ้าตอนกลางคืน เห็นดาว เห็นพระจันทร์ แล้วแบบตะโกนบอก Why? ทำไมชีวิตแม่งโหดร้ายจังเลยวะ ทำไมมันเจ็บปวดขนาดนี้ แล้วก็ โมเมนต์นั้นอะวันที่คุณย่าเปรมจากไปมันเป็นจังหวะของชีวิต อีกจังหวะหนึ่งที่ทำให้ผมเห็นว่าชีวิตเรามันไม่แน่นอนเลย ช่วงเวลา หรือเวลานี่เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุด เราไม่รู้ว่าเราจะมีกี่ลมหายใจ แล้วก็เรามีเวลาเหลืออยู่อีกกี่วันกี่นาที เพราะฉะนั้น การจากไปของคุณย่าเปรมในวันนั้นทำให้ผมเห็นคุณค่าของชีวิต ว่าต่อจากเนี้ยทุกๆวัน เราจะต้องทำให้มันดีที่สุด เต็มที่ที่สุด ทำสิ่งที่เรารัก แล้วก็แบ่งปันกับคนที่เรารัก ไม่เสียเวลากับอะไรที่ไม่ใช่ คำตอบของชื่อวงมันง่ายมากในคืนนั้น เราเลยใช้ ชื่อคุณย่า คือเปรม เป็นชื่อวง นี่คือจุดกำเนิดของ ชื่อวงดนตรีเปรมครับผม มันเป็นช่วงที่พอคุณย่าผมเสีย ผมต้องอยู่คนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียวอยู่ในลอสแอนเจลิส อยู่อพาร์ตเมนต์ แล้วก็ เหมือนเป็นผู้ใหญ่เลยตอนนั้น เพราะว่ามันไม่มีใครมาบังคับให้เราตื่นหรืออ่านหนังสือหรือทำการบ้าน แล้วก็สิ่งที่ เรียกน้ำตาให้ผมได้มากที่สุด ตอนนั้นก็คือความคิดถึง เราคิดถึงเมืองไทย คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงน้องชายเรา เพราะว่าเราใช้ชีวิตคนเดียวอยู่ในอเมริกา ช่วงนั้นดนตรีทำให้ผม มันเปิดประตูให้ผม ไม่ต้องเหงามาก มันทำให้ผมได้เพื่อนใหม่ๆ ในเมืองที่ผมอยู่เอลมอนเต้เนี่ยเต็มไปด้วยเม็กซิกัน แล้วก็พวกแก๊งสเตอร์โชโลที่เขา skinhead กันน่ะ วันแรกที่ผม ย้ายไปเรียนที่นั่น ผมโดนปล้น ใต้สะพานมีพวก skinhead พวกโชโลมา 3-4 คน เดินตามผมมาใต้สะพาน แล้วก็เอามีด จะมาแทงผม แล้วก็วิ่งรอบผม แล้วแบบ เอานาฬิกาเอากระเป๋า อยากได้อะไรเราก็ให้ไปหมดเลย แล้วมันก็ขำกันขำกัน แล้วก็ หัวเราะเยาะแล้วก็แบบ you Chinese you Chinese are you so good you เจ๋งนักเหรออะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย แล้วมันก็เอากระเป๋าเอานาฬิกาแล้วก็ วิ่งหัวเราะกันไป ผมก็ยืนนิ่งสั่นแบบสั่นเลย เราเพิ่งมาจากเมืองไทยกำลังอบอุ่นอยู่เอกมัย <laughs> แล้วก็แบบมีเพื่อนกำลังสนิทกับเพื่อนแล้ว เราถูกย้ายเหมือนปลาออกจากน้ำเลยอะแล้วไปอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นชิน เราก็อยากกลับเมืองไทยมาก เราแบบไม่อยากอยู่ที่นู่นเลย แล้วก็อยู่ในที่ใหม่ เพื่อนก็ไม่มี เนี่ยแหละผมอยู่กับกีตาร์ซ้อมกีตาร์ซ้อมเขียนเพลงอยู่คนเดียวในห้องนอนที่อเมริกา จนวันหนึ่งไอ้สิ่งที่เราเล่นเราซ้อมมันไปเข้าหูของเพื่อนๆในโรงเรียนทำให้เรามีเพื่อนใหม่ๆ จากเพื่อนคนสองคนทำให้เรามีสังคม เป็น somebody ขึ้นมาใน high school ได้เล่นตามงานสำคัญสำคัญ กลายเป็นจากเด็กเนิร์ดหรือเด็กที่ไม่มีใครสนใจ กลายเป็นเด็ก popular ใน high school ที่อเมริกา ซึ่งเราก็เห็น มันจะไม่มีวันเป็นไปได้ถ้าไม่มีดนตรี เพราะว่าดนตรีสำหรับผม มันคือภาษาสากลที่แท้จริง มันสามารถทลายกำแพงความคิด ความเชื่อ ศาสนา อย่างที่ผม ได้สัมผัสกับตัวเองจากเพลงของจอห์นเลนนอนอย่าง Imagine ซึ่งเป็นเพลงที่ทำให้ผม มั่นใจว่าเราจะมาเส้นทางนี้ บทเพลงศิลปะดีๆ ถ้าเกิดทำออกมาด้วยเจตนารมณ์และประสบการณ์ แล้วก็ ความตั้งใจที่ดีมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโลกไปในเชิงบวกได้ ผมเชื่ออย่างนั้นครับ พูดได้เต็มปากเลยครับว่า ดนตรีคือลมหายใจของผม ผมใช้ดนตรีในการ บำบัดตัวเอง ในการระบายความรู้สึก ในการแบ่งปันความรัก และก็ความอบอุ่น และความรู้สึกดีๆ ให้กับเพื่อนร่วมโลกครับ จังหวะชีวิตผมตอนนี้ โอ้โห เมทัลลิก้า เคยฟังเพลง Sad But True ไหม ตึงตึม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 มันจะมีช่วงที่ดนตรีมันหยุด ตึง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 ไอ้ช่วงที่หยุดนั่นน่ะ คือช่วงชีวิตผมตอนนี้ คือความเงียบ คือความว่าง คือช่องว่างระหว่างโน้ต โน้ตเราผ่านมาทุกโน้ตแล้ว แล้วมันเหนื่อยบ้าง มันท้อบ้าง มันสนุกบ้าง มันเสียใจบ้าง แต่ไอ้ช่องตรงกลางระหว่างโน้ต ช่องที่มันเงียบ จริงๆความเงียบเนี่ยมันทรงพลังมาก ไอ้ความว่างเปล่าเนี่ย จริงๆมันเพราะนะ ถ้าเราตั้งใจฟัง ชีวิตเรามันวุ่นวาย มันหนักหน่วง มันดังมาทั้งชีวิต บางครั้งเรามาฟังความเงียบเนี่ย มันเป็นเสียงที่เพราะที่สุด และจริงที่สุด และ อมตะที่สุด เมื่อมองย้อนกลับไปมันโห การจากลา การสูญเสีย การเจ็บป่วยเนี่ยมันเข้ามา ตลอดเวลา จากคุณย่า ที่รักมากๆ ที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เลี้ยงเรามา จนถึงแฟนคนแรก ที่เป็นมะเร็งเสียในวัย 30 กว่า จาก คนที่เราตั้งใจ จะฝากชีวิตว่าคนนี้แหละคือคนที่เราจะแต่งงานด้วย ทุกอย่างลงตัวที่สุด วันหนึ่งเขาจากเราไปโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว เป็นจุดกำเนิดของเพลงแค่เธอที่ต้องการ ซึ่งเราอยู่ในวงการเพลงเราพยายามที่จะไขว่คว้า อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะดัง อยากจะมีเพลงฮิต เขียนยังไงมันก็ไม่ฮิตสักที ทำยังไง มันก็ไม่โดนสักที ค่ายก็ปฏิเสธเกือบทุกค่าย จนวันที่เราเสียใจมากๆ จากผู้หญิงคนหนึ่งที่เรารักมากๆ นอนไม่หลับ กินไม่ได้ มีอยู่คืนหนึ่งตีสองมัน เจ็บ มันแน่นอก มันนอนไม่หลับ เราตัดสินใจลุกขึ้นมาแล้วเดินลงไปข้างล่างที่เปียโน ที่บ้านผม แล้วมันก็ ออกมา โดยธรรมชาติ ทั้งน้ำตา ทั้งเมโลดี้ มันออกมา เป็นการบำบัด กลับมาได้ไหมฉันยอมได้ทุกอย่าง ขอเพียงแค่พอได้มีทาง ให้กลับมารักกัน เขียนออกมา10 นาที ไม่เคยทำอะไรที่มันโฟล์ขนาดนั้นแต่พอ เมโลดี้ เนื้อหาออกมาปุ๊บน้ำตาไหลปุ๊บ มันเบาสบายมันว่างขึ้นมา กลับเป็นเพลง ที่โปรดิวเซอร์ ระดับประเทศได้ยิน และเลือกเพลงนี้จับเซ็นสัญญาเลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก เราได้เปลี่ยนแปลงพลังความทุกข์ negative energy มาเป็นพลังบวก เอาประสบการณ์ชีวิตที่ร้ายๆมาเป็นพลังงานบวกสร้างเป็นงานศิลปะ เป็นเพลงที่ สามารถแบ่งปันฟังร่วมกันได้ แล้วก็กลายเป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนรู้จักเจเปรมคือเพลงแค่เธอที่ต้องการ โมเมนต์แรกจำได้ว่า เราเพิ่งปล่อยเพลงตอน 6 โมงเย็นแล้วคืนนั้นผมมีเล่นดนตรีกลางคืนทุ่มหนึ่ง ขึ้นเวทีลงมาเล่นชั่วโมงครึ่งเล่นดนตรีกลางคืน ลงมาเอ๊ะทำไม Facebook มันเด้งแบบโอ้โหเยอะมากเด้งแบบแต่ก่อนมันเป็นตัวแดง99บวกบวก เฮ้ยเพลงเราแม่งฮิตภายในเพราะว่า มันไปอยู่ในละครช่อง7ด้วยมันไปอยู่ในละครเรื่องน้ำเซาะทรายอยู่ในฉากเด็ดเลยที่สอนรามกำลังบอกรักกบสุวนันท์หรืออะไรเงี้ย แล้วเพลงมันไปโดนใจช่วงนั้นมัน ล้านวิวในคืนเดียว เฮ้ยเราดีใจมากว่านี่คือสิ่งที่เราต่อสู้ฝ่าฟันไขว่คว้ามาทั้งชีวิต ต่อสู้ไปจนถึงระดับที่ว่าเรายอมแพ้แล้วไม่ได้ก็ ไม่ได้ตามความฝันเราก็ยังจะทำไปเรื่อยๆนี่แหละ ไม่สนเรื่องอะไรแล้ว มันก็เป็นช่วง แห่งความสำเร็จทางโลกที่เรามีความสุข เราชื่นใจเรา yes สำเร็จแล้วเพื่อนๆในวงก็แบบ ดีใจกอดกัน พ่อแม่พี่น้องภูมิใจกันเพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นสิ่งที่เรา อยากได้ เป็นสิ่งที่เราไขว่คว้าและมันเป็นจริงแล้วน้องชายผมดีใจมากเพราะเห็นพี่ชายเต้นไมเคิลอยู่ที่บ้านตั้งแต่แบบ 7-8 ขวบ เล่นเปียโนซ้อมเปียโนซ้อมเล่นกีตาร์อะไรเห็นเราทำมา คนอื่นเพื่อนๆเราบางคนก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางดนตรีตั้งแต่20 30อะไรเงี้ยของเราใช้เวลานานมากใช้ความเพียร ใช้ความอดทนโหต้องไปออกรายการต่างๆด้วย แล้วก็เป็นช่วงที่ผมแฮปปี้มากๆอยู่ประมาณหนึ่ง